สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD Shop นะครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับเกจ LUFI XF นะครับเมนูภาษาไทยนะครับ เป็นแบรนด์ของ Lufi Thailand นะครับนำเข้ามานะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับกับรถ Ford Ranger นะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตัวเกจนะครับใช้งานอย่างไรนะครับ แล้วก็ ติดตั้งไว้ตรงไหนของส่วนรถนะครับอันนี้คือ Ford Ranger นะครับตัวนี้นะครับประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เกจผมก็จะวางไว้ประมาณตรงนี้นะครับ เหนือพวงมาลัยตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าใช้งานอย่างไรในรถ Ford Ranger คันนี้นะครับ มาดูกันเลย เริ่มจากสตาร์ทรถนะครับ อันนี้เป็น LUFI XF เมนูภาษาไทยนะครับ เราสตาร์ทรถนะครับ นี่เลยนะครับ ตัวเกจก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับ คมชัดนะครับตัวนี้นะครับ ก็สามารถดูค่านะครับต่างๆของรถ Ford นะครับ ได้ครบเลยนะครับ ทั้งความเร็ว วัดรอบ อุณหภูมิน้ำแบตเตอรี่ boost เทอร์โบนะครับ แล้วก็สำหรับรถที่เป็นเกียร์ออโต้นะครับ สามารถดูค่าความร้อนน้ำมันเกียร์ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ดูค่าความร้อนน้ำมันเกียร์ได้ หลากหลายรุ่นนะครับ ตัวนี้ทั้ง Toyota นะครับ Ford Ranger นะครับ Chevrolet นะครับ ทั้ง Chevrolet ของตัว Trailblazer นะครับ Cruze Sonic นะครับ แล้วก็ตัวหลายๆหลายๆยี่ห้อนะครับ ที่สามารถดูน้ำมันเกียร์ได้แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับบริษัท Lufi Thailand นะครับ โดย TT Group นะครับ ได้นำนะครับเกจนะครับตัว LUFI XF ตัวนี้นะครับ ทำเป็นเมนูภาษาไทยนะครับสำหรับคนไทยโดยเฉพาะเลยนะครับ ทำมาเพื่อให้เราใช้งานของตัวเกจเข้าไปเมนูต่างๆได้ง่ายนะครับ ใช้งานได้ง่ายกว่าตัวเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษนะครับ ตัวนี้ก็ สวยงามนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิววันนี้ให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเกจทำอะไรได้บ้างนะครับ ตัวเกจนะครับก็จะเป็น ลักษณะทรงกลมนะครับ สวยงามสปอร์ตนะครับ หน้าจอคมชัดแบบนี้เลยนะครับ จะมี shift light ด้านข้างนะครับ ตรงนี้เป็น shift light สีแดงนะครับ ซึ่งทางบริษัท Lufi Thailand นะครับ หรือ TT Group นะครับ ก็ได้แถมนะครับ แถม shift light สีแดงตัวนี้นะครับ ให้กับ ผู้ที่ซื้อเกจ Lufi Thailand ตัวนี้ไป เลยนะครับ ฟรีๆนะครับ ตัวนี้สำหรับ shift light นะ ขายในท้องตลาดอยู่ประมาณ 200 บาทนะครับ แถมให้ฟรีนะครับ เพื่อไปติดตั้งใช้งานสวยๆเท่ๆแบบนี้นะครับ shift light นะครับ จะเป็นสีแดง เดี๋ยวมาดูกันว่ามันทำงานอย่างไรนะครับ ส่วนตัวเกจนะครับ ก็จะอยู่ที่ราคานะครับ 3,990 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ รับประกันให้นะครับ 1 ปีนะครับ1 ปีนะครับ ตัวนี้รับประกัน 1 ปี แต่มีโปรโมชั่นนะครับสำหรับ TT Group นะครับและ Lufi Thailand นะครับเขาจัดโปรโมชั่นให้สำหรับ คนที่สแกนผ่าน Line นะครับ Official ของบริษัทนะครับ และปฏิบัติตามเงื่อนไขนะครับ คุณรับประกันเพิ่มไปอีก 2 ปีเต็มนะครับ รวมกับประกันของสินค้าเดิม 1 ปีเป็น 3 ปีเต็มไปเลยนะครับ ตัวนี้สำหรับ Lufi Thailand นะครับ XF ตัวนี้นะครับ ประกัน 3 ปีนะครับ โอ้โห ใช้กันยาวๆเลยครับ เกจ ที่ประกัน 3 ปีสำหรับ Lufi นะครับ ตัวนี้นะครับเนี่ยครับใช้งานแบบนี้เลยนะครับ ดูเข็มวัดรอบนะครับเห็นไหมครับ สวยงามนะครับนี่ shift light ทำงานนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ สวยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเกจทำอะไรได้บ้างนะครับ เกจก็จะมีปุ่มด้านหลังนะครับ อยู่ 3 ปุ่มนะครับ ก็คือ ปุ่มบน ปุ่มกลางและปุ่มล่างนะครับ เราจะลองเปลี่ยนหน้าจอนะครับ อันนี้เป็นหน้าจอที่ 2 เห็นไหมครับ สวยงามนะครับ หน้าจอที่ 3 ครับ เป็นค่ารวม 9 ค่าแบบนี้เลยนะครับ ก็จะบอกในเรื่องของความเร็ววัดรอบนะครับ แบตเตอรี่ อุณหภูมิหม้อน้ำ อากาศเข้าเครื่องนะครับ Engine Load ภาระเครื่องยนต์นะครับ การเปิดปิดของลิ้นปีกผีเสื้อนะครับอะไรพวกนี้นะครับ ค่าพวกนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ มาดูหน้าจอต่อไปครับ เป็นหน้าจอแบบนี้นะครับ ก็ทรงสวยนะครับ นี่เลยนะครับ อีกหน้าจอหนึ่งนะครับ หน้าจอนี้ก็ สวยงามทีเดียวนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นหน้าจอที่ อีกหน้าจอหนึ่งจะออกโทนสีเหลืองนะครับสำหรับคนชอบนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูครับวิธีการนะครับ ก็คือเราสามารถนะครับเข้าเมนูนะครับ เมนูเป็นภาษาไทยแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับ เดิม Lufi จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ทาง Lufi Thailand นะครับ โดย TT Group นะครับ ได้ให้โรงงานผลิตเกจนะครับทำเป็นเมนูภาษาไทยนะครับ เพื่อให้คนไทยนะครับได้ใช้งานในการเข้าไปเซตค่าต่างๆ ของเมนูเกจ Lufi ตัวนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็คือมีการตั้งค่าระบบนะครับเห็นไหมครับ เป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับหน่วยนะครับ เราจะเอาเป็นหน่วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ปรับความเร็วที่เท่าไหร่นะครับ ปรับความเร็วรอบที่เท่าไหร่ ปรับ boost ที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับเนี่ยครับ สามารถตั้งเตือนนะครับเห็นไหมครับเนี่ยตั้งเตือนได้ นี่นะครับ ผมก็ตั้งเตือนวัดรอบอยู่ประมาณ 3,000 รอบนะครับ เพื่อ test นะครับ แต่จริงๆค่าวัดรอบจะสูงกว่านี้นะครับ test shift light เปลี่ยนเกียร์อยู่ที่ 2,000 รอบนะครับ ความเร็วอยู่ที่ 50 นะครับเดี๋ยวผมจะลองวิ่งให้ดูว่าเกจมีประสิทธิภาพ smooth ไม่ delay อย่างไรนะครับ แรงดันแบตเตอรี่ตั้งเตือนที่ 11 โวลต์นะครับอุณหภูมิน้ำอยู่ที่ 100 องศานะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับเบื้องต้นผมลองตั้งอุณหภูมิน้ำให้ดูนะครับ ผมจะตั้งให้ต่ำนะครับ ต่ำกว่าที่ลด อุณหภูมิน้ำโชว์อยู่ผมตั้งประมาณ 40 กว่าเนี่ยลองดูเกจเตือนยังไงนะครับ เห็นไหมครับ เกจจะเตือนแบบนี้เลยนะครับ ก็คือบอกเรานะครับ ทั้งไฟ shift light สีแดงมีเสียงนะครับ แล้วก็ตัว water temp ก็คือหม้อน้ำเนี่ย ก็คือจะเปลี่ยนเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ พร้อมเสียงเลย เราอยู่หน้าไหนนะครับ เกจเตือนทุกหน้านะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้เลยนะครับ เตือนทุกหน้าเลยเป็นสีแดงพร้อมเสียงแบบนี้ shift light จะติดเตือนเราด้วยนะครับ ตัวนี้แถมไปให้นะ shift light บอกเบื้องต้นไปแล้วนะครับ สำหรับท่านที่กำลังตัดสินใจเลือกเกจวัดนะครับ ที่จะนำไปติดรถนะครับ ทางร้าน OBD Shop แนะนำตัวนี้เลยนะครับ ใช้งาน smooth ไหลลื่นนะครับ รองรับกับรถทั้งเบนซินและดีเซลนะครับ ตัวนี้ นะครับ เราก็สามารถปรับค่าตั้งเตือนหม้อน้ำนะครับ ได้ตามใจชอบเลยนะครับ คุณจะให้เตือนอยู่ที่เท่าไหร่ โดยปกติอยู่ตั้งอยู่ประมาณดีเซลจะตั้งอยู่ประมาณ 100 องศานะครับ ส่วนรถเบนซินก็จะตั้งอยู่ที่ 105 องศานะครับเนี่ยตั้งง่ายนะครับ ปุ่มกดก็จะมีอยู่ด้านหลังแค่ 3 ปุ่มเท่านั้นนะครับ ใช้งานง่ายและเมนูเป็นภาษาไทยแบบนี้ด้วยนะครับ คนไทยใช้งานง่ายแน่นอนนะครับสำหรับเกจตัวนี้ประกัน 3 ปีเต็มนะครับ จุกๆเลยครับ ใช้กันยาวๆนะครับ ตัวนี้ Lufi นะครับ เกจใช้ดีนะครับ ตัวนี้ขายดีมากนะครับ ในร้าน OBD Shop ของเรานะครับ ลูกค้าให้การตอบรับเพราะเกจไหลลื่นนะครับ วัดตรงดูวัดรอบนะครับ เห็นไหมครับ กับตัวรถนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ไหลลื่นนะครับ นะครับ ดูเกจ smooth นะครับ ไม่ delay นะครับ นะครับ ตัวนี้เกจนะครับยังสามารถที่จะทำการเปลี่ยนช่องนะครับ ต่างๆได้นะครับ เลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ เป็นภาษาไทยเนี่ยการตั้งค่าหน้าจอนะครับ การตั้งค่ารายการ เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ เราต้องการค่าอะไรเราก็กดเลื่อนไปหาตำแหน่งที่เราจะ ช่องที่เราจะแก้ไขแล้วกดปุ่มกลางเข้าไปแบบนี้ เห็นไหมครับ เราสามารถเลือกค่าต่างๆนะครับ มาวางได้แบบนี้เลยนะครับ คุณอยากได้ค่าอะไรนะครับ ก็ เลือกมาวางจัดเรียงตำแหน่งได้ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้นะครับ ค่าที่เป็นขีดแบบนี้ก็คือรถเราไม่มีเซ็นเซอร์ไม่สามารถวัดได้นะครับ เป็นขีดแบบนี้เมื่อได้ค่าต้องการนะครับ เราก็สามารถที่จะ save เขาเห็นไหมครับ ได้เลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ตัวเกจนะครับ ยังสามารถนะครับที่จะใส่โลโก้ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันใส่ยังไงนะครับ ก็คือเลือกที่การตั้งค่าหน้าจอตรงนี้นะครับ การตั้งค่ารายการนะครับ แล้วก็กด ปุ่มนะครับ ไปหาในตำแหน่งโลโก้ตรงนี้นะครับ แล้วกดปุ่มกลางหนึ่งครั้งนะครับ ง่ายนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกโลโก้ที่ต้องการนะครับเนี่ยครับเบนซ์นะครับ BMW Mini Cooper นะครับ Volkswagen พวกอะไรเงี้ยครับ Audi นะครับ มีเยอะเลยนะครับ มีเป็นร้อยกว่าร้อยโลโก้ได้นะครับ มีทั้งหมดนะครับ ทั้งรถยุโรปแล้วก็รถ ญี่ปุ่นนะครับ รถ มีหลายยี่ห้อเลย Land Rover Jaguar MG นะครับ เยอะนะครับตัวนี้Fiat นะครับ Volvo Toyota นะครับ Lexus นะครับ เยอะเลยนะครับตัวนี้นะครับ Honda ก็มีนะครับ นิสสันก็มาครับ Subaru นะครับ Mazda นะครับ Mitsubishi นะครับ Suzuki นะครับ Isuzu นะครับ Hyundai นะครับ มีหลายยี่ห้อนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็สามารถเชฟโรเลตก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถเลือกได้นะครับ ตามที่เราชอบนะครับ ก็กดแช่ไว้อย่างนี้นะครับ สังเกตไหมครับ โลโก้ก็จะมาเลยนะครับ เดี๋ยวลองทำหน้านี้ดูนะครับทำเหมือนกันเลยนะครับ วิธีก็คือเลื่อนมาหาในตำแหน่งของโลโก้นะครับ แล้วกดเข้าไปนะครับนี่ครับ เราเลือกได้เลยเป็น BMW นะครับเนี่ยก็คือสามารถเลือกวางได้ในแต่ละหน้าไหมครับ อันนี้เป็น shape อันนี้ผมสาธิตให้ดูนะครับ โดยปกติก็จะตั้งเป็นโลโก้ของรถเรานะครับ หน้านี้ก็ตั้งได้นะครับโลโก้ นะครับ เลือกได้เลย เหมือนกันนะครับ สวยงามนะครับตัวนี้นะครับ เมนูภาษาไทยนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับ และเมนูเป็นภาษาไทยประกัน 3 ปีด้วยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ เกจวัดที่จะเอาไว้ตั้งเตือนค่าหม้อน้ำความเร็ววัดรอบนะครับ สามารถสแกนโค้ดลบโค้ดได้ด้วยนะครับทำให้เรารู้ว่าปัญหาไฟโชว์ engine นะครับ ที่รถของเราที่ขึ้นแถบสีเหลืองมานั้นนะรถเราเนี่ยเกิดปัญหาอะไรนะครับ โดยการเข้าเมนูก็เป็นภาษาไทยแบบนี้นะครับ ในการลบโค้ดนะครับ ให้เราเลื่อนนะครับ มาหาคำว่านะครับ รหัสวิเคราะห์ปัญหาเนี่ยครับ ง่าย ๆเลยนะครับ แล้วกดปุ่มกลางเข้าไปครับ เห็นไหมครับ จะมีเมนูการสแกนอ่านโค้ดปัญหานะครับ สามารถกดเข้าไปได้เลย รถมีปัญหาก็คือจะขึ้นโค้ดให้นะครับ สามารถที่จะลบโค้ดได้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยแน่ใจแล้วเหรอว่าคุณจะลบโค้ดเรากดไปเลย เสร็จสมบูรณ์เห็นไหมครับ หรือสามารถที่จะตั้งลบโค้ดปัญหาเป็นแบบอัตโนมัตินะครับ หรือลบแบบครั้งคราวได้ อันนี้คือปิดอยู่เราเปิดนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะลบโค้ดเป็นอัตโนมัติให้นะครับ ถ้าเราปิดก็จะลบเป็นครั้งคราวไปนะครับ อันนี้อยู่ที่การ เลือกใช้งานในการตั้งค่าลบโค้ดนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ก็ยังที่จะสามารถปรับค่าสีไฟด้านล่างตรงนี้นะครับ สามารถทำได้นะครับ มันจะเปลี่ยนเป็นสีอะไร อันนี้คือสีแดงเห็นไหมครับ เราสามารถมันจะมี red สีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน ก็คือ red green blue นะครับ สามารถผสมสีได้นะครับเดี๋ยวอันนี้แดง 15 ใช่ไหมครับ ผมจะผสมเขียวเข้าไปนะครับ เนี่ยครับ เกจมันก็จะเปลี่ยนสีนะครับ ด้านล่างเป็นสีอื่นอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เปลี่ยนใส่เป็นสีน้ำเงินเข้าไป ก็จะเป็นสีชมพูอะไรเงี้ย สามารถตั้งได้นะครับเมื่อเราจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็เอาสีเขียวออกนะครับ นะครับ เอาสีแดงออกก็จะเป็นน้ำเงินแบบนี้เห็นไหมครับ ไฟด้านล่างจะเปลี่ยนเป็นน้ำเงินแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ว่าเป็นสีน้ำเงินหรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับ สีน้ำเงินนะครับ เห็นไหม shift light เป็นสีแดงแบบนี้นะครับ shift light ตรงนี้แถมฟรีนะครับ สวยๆนะครับ shift light ก็คือมีประโยชน์ก็คือในเรื่องของการบอกค่าเตือนนะครับ เห็นไหมครับ วัดรอบถึงนะครับ ผมตั้งเปลี่ยนเกียร์ไว้ที่ 2,000 รอบนะ shift light จะกระพริบแบบนี้นะครับ เมื่อตั้งเตือนไว้ 3,000 รอบ shift light จะเตือนเป็นเสียงนะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้เลยนะครับ รถเกียร์อัตโนมัตินะครับ หรือเกียร์ธรรมดาใช้ได้ เกียร์ธรรมดานี่สะดวกเลยนะครับ มี shift light นะครับ ถึง 2,000 รอบให้เข้าเกียร์เปลี่ยนนะครับ มันจะกระพริบปิ๊ดปิ๊ดอย่างนี้นะครับ เมื่อรอบถึงค่าที่เตือนไว้ 3,000 รอบ มันจะเป็นเสียงดังครับ แบบนี้ประโยชน์ของ shift light นะครับนี้เลยนะครับ ก็ แนะนำเลยครับตัวนี้นะครับหน้านี้ก็ใส่โลโก้ได้นะครับ เดี๋ยวลองใส่ให้ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับเลือกโลโก้ได้เลย จะเอาเป็นอะไรนะครับ เห็นไหมครับสวยงามนะครับเกจคมชัดนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับตัวนี้นะครับผม อยากแนะนำให้ลองเอาไปใช้ดูครับ นี่สามารถสแกนโค้ดต่างๆได้นะครับ เปลี่ยนช่องต่างๆได้นะนี่ก็เปลี่ยนช่องได้นะค่าไหนไม่อยากเอาสมมติไอตัวเวลาตรงนี้ผมไม่เอานะผมก็จะกดนะครับเพื่อเปลี่ยนค่าเมนูภาษาไทยนะครับเนี่ย ก็เลื่อนนะครับตัวแถบทึบนี้ไปหาช่องที่เราต้องการแก้ไขแบบนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนค่าได้เลยเห็นไหมครับ เป็นวัดรอบที่เป็นตัวเลขเดี๋ยวมาดูวัดรอบ smooth ไหมเห็นไหมครับวัดรอบละ เห็นไหมครับเกจ smooth นะครับเนี่ย ไหลลื่นเลยนะครับตัวนี้ นี่นะครับ มีอะไรอีกเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเมนูรหัสวิเคราะห์ปัญหาทดสอบความเร็วตั้งเตือนได้นะครับตัวนี้ แล้วก็เมนูภาษาไทยมีคู่มือการใช้งานนะครับของตัวเกจแปลเป็นภาษาไทยให้เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ ทางบริษัทเขาทำมาเพื่อคนไทยนะครับตรงนี้ก็คือติดต่อทางโรงงานนะครับให้ทำเป็นภาษาไทยให้เราหน่อยได้ไหมนะครับเพื่อจะเอามาให้คนไทยได้ใช้งานนะครับต้อนรับสงกรานต์เลยนะครับตัวนี้นะครับ นี่หน้าจอสวยๆแบบนี้นะครับ ท่านใดนะครับสนใจนะครับที่อยากจะ สั่งซื้อนะครับเกจ LUFI XF เมนูภาษาไทยตัวนี้นะครับ สามารถติดต่อได้นะครับที่หมายเลข 089 นะครับ 969 5708 นะครับหรือ 089 456 5957 นะครับ มีบริการนะครับจัดส่งออนไลน์ให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับหรือขับรถมาที่หน้าร้าน OBD Shop ของเรานะครับมีบริการติดตั้งให้ฟรีนะครับ ไม่เสียค่าติดตั้งใดๆนะครับเราเก็บสายให้เรียบร้อยนะครับด้วยประสบการณ์กว่า 10 ปีนะครับตัวนี้ติดตั้งง่ายรวดเร็วนะครับไม่ตัดต่อสายไฟของรถใดๆทั้งสิ้นนะครับเสียบปลั๊กเข้าที่พอร์ต OBD ของรถนะครับหาตำแหน่งวางเกจที่เราชอบนะครับก็ใช้งานได้ทันทีนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวนะครับวิธีการ ใช้งานในเรื่องของการขับรถให้ดูอีกหนึ่งคลิปวิดีโอนะครับยังไงฝากกดติดตามนะครับเพจ Facebook OBD Shop นะครับหรือ YouTube ชื่อ OBD Shop ด้วยนะครับจะได้รับนะครับการรีวิวสินค้าต่างๆของทางร้านนะครับ ในอนาคตนะครับยังไงท่านใดสนใจนะครับเกจ LUFI XF เมนูภาษาไทยตัวนี้นะครับแถมไฟ shift light สีแดงแบบนี้นะครับ มีการรับประกันสินค้าให้นะครับ3 ปีเต็มนะครับ ตัวนี้นะครับแต่คุณลูกค้าต้องมีการลงทะเบียนนะครับ ผ่าน LINE Official นะครับของบริษัทนะครับจะได้รับประกันเพิ่มจากเดิมเกจประกัน1 ปีเต็มนะครับประกันเพิ่มให้อีก2 ปีรวมเป็น3 ปีเลยนะครับสำหรับเกจ Lufi Thailand ตัวนี้นะครับท่านใดสนใจนะครับ ทักมาได้นะครับเพจ Facebook OBD Shop นะครับหรือ โทร 0899695708 นะครับวันนี้ขอจบรีวิวนะครับ Lufi นะครับ XF Thailand นะครับตัวนี้นะครับเมนูภาษาไทยไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ